ครับ สวัสดีครับ สวัสดีตอนแรกๆพี่น้อง วันนี้ก็พาพี่พาน้องมาชมเส้นทางคือเก่าเลยพี่น้อง ทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองศูนย์หนึ่งเนาะสองศูนย์หนึ่ง ช่วงอำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิไปจังหวัดชัยภูมิพี่น้อง ชีวิตคือการเดินทางนะครับการเดินทางคือประสบการณ์ประสบการณ์คือกำไรชีวิต สองศูนย์หนึ่งช่วง จัตุรัสไปชัยภูมินี่ก็ เป็นถนนสี่เลนแต่โดนดี มาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย เนาะจนเขาสอบเจ้าจักเทียแล้ว หลายปีแล้ว นะครับ ซุมื้อนี่ก็ ก็ดีนะครับดีมากๆเลยนี่ แล่นมาสิบกว่าโลแล้ว นะครับ บ่ทันมีหลุมมีบ่อจักหม่องเลย ดีนะครับดี แซงได้บ่ล่ะ แซงได้บ่ดี เป็นคือแล่นเลนขวาล่ะ เออ รถเจ้าของแล่น ขวางทางคนอื่นต้องแล่นเลนซ้ายตัว โอ้ย ประเทศไทยนี่ นายไว้ก่อน
ทำนี่ก็บ่ถึงกับว่าเหนียวดอก
ดีอยู่ซ้ำนี่ดีอยู่
เช้ากินได้
เชื่ออยู่ คุณกินรถยังดี เปิดไฟว่างเบิ่งเอ้ย ยังเหีย รถไมคโครฉีดเหีย โอ้สะดวกสบายพี่น้องเอ้ยถนนสี่เลนนี่ คันหลุมบ่อบ่มีมันก็แล่นไผแล่นมันว่าตั้งแต่คน ขับรถเนี่ย เคร่งครัดใน วินัยจราจรจักหน่อยนะครับ แซงขึ้นไปแล้วก็รู้ว่าเจ้าของแล่นช้า ชิดซ้าย มันจะไปแซงขวา คันอื่นที่เขามาเขาเร็วเขาก็จะได้แล่นผ่านไป เรื่องหัวเจ้าของแล่นซ้ายอยู่แซงขวาอยู่ ทั้งซ้ายก็ซ้าทั้งขวาก็ซ้า นั่นนี่เบิ่งเอานี่ ทางหลวงนี่นี่ ทางหลวงนะครับ อันนี้รถทางหลวง มาแต่ใส่บู ควบคุมคุณภาพ งาน งานทาง ควบคุมคุณภาพงานทาง แดนเสียเล่นขวา นี่ก็ได้ต้องใช้ ฝากกันมาวะ รถหน่วยงานราชการต้องแล่นเป็นตัวอย่าง ให้ไทบ้านเขาเห็น แซงแล้วปุ๊บก็ออกซ้าย นะครับออกซ้ายทันทีแซงแล้ว เทไปแซงขวานะครับ ผู้ที่เขาฟ้าก็จะได้ไปก่อนเฮา ขอนแก่นนี่อีกร้อยกิโลเด้อพี่น้องเลย
ไก่แห้งค่ะ
หืม
ไก่แห้ง
ไกลเหรอ ไม่ใช่ใกล้ๆนะ ไกลมากด้วย ย่ำกลับมันไกลจริงๆย่ำกลับ กลับมันไกลตัว
แต่มันทำมันจะเป็นเสีย
ขนาดรถบ่มีติดเด้นี่ รถแล่นได้สะดวกเต็มที่เด้นี่
แล้วนั่น
ที่ว่าสะดวกเด้อ
แม่หันแม่นี่เขาไปหลงทางอยู่หัน
สะดวกเต็มที่นี่บ่มีหม้องใดแล่นได้สะดวกจั่งซี้ล่ะ
ปลาหมึกเล็งๆโอเคเนี่ย
แถวระยองแถวจันทบุรีคำมาจั่งซี้ยิ่งรถหลายเลย ติดเลยเนี่ยอนาถ ชลบุรี
ว่าถ้าไปหอดเราเดี๋ยวน้องซ้ำเนี่ย
หมดแล้ว
ไปก่อนเล่นซ้ำนี่อยู่ดิ
ห้าโมงกว่า
ซ้ำนี่สิเขานั่งคุยกันแต่โดนแล้วกัน ไปที่เลขแล้วเนาะ
ไปทะเลก็มืดพอดี เอาไปแวะตลาดนัดฝนตกเด้ ว่าว่าบ่ติดใส่จักหม้องมานี่ติดไฟแดงล่ะโอ้ย
จอย จอย
ติดไฟแดงอีกแล้วตอนนี้
คือที่จะนั่งคือข้าง
ไฟแดงแต่ละหม้องเสียเวลาหม้องละสองสามนาทีอย่างน้อยพี่น้อง บ่ทันได้ ทันได้ฮอดใกล้เข้าฮอดตัวเมืองชัยภูมิเด้พี่น้องได้อีกหลายโลเด้นี่ ไทยพุทธ โอ้ ก็ใหญ่พอสมควรอยู่อยู่ไสก็ได้ กำลังขยาย แต่กี้มีแต่โลตัส บิ๊กซี ซุมื้อนี้มีเบิดแนวอยู่แนวกิน ทุกอย่าง ว้าย โอ้ความเร็วก็จำกัดได้ที่แปดสิบ แล่นได้บ่เกินร้อยพี่น้อง โอ้ยจับความเร็วบ่เคยจำว่ะ โอ้ย เอา นี่คือเส้นทางนะครับสองศูนย์หนึ่งนะครับ สองศูนย์หนึ่งช่วงจัตุรัส มาจังหวัดชัยภูมิพี่น้อง ทางดีตลอดพี่น้องทางดี ทางนี้ตลอดเลยยังบ่ทันมีหม่องตีอยู่ ครับ ไฟแดงก็มีหม่องเดียว โอ้ยจะเป็นอีหยัง เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องส่ำนี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ